นั่งก่อนลูกตรงไหนว่างนั่งก่อนนะตอนนี้เราจะทำพิธีเปิดอย่างเป็น
คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว เราสามารถที่จะเอาพระธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ได้บรรลุได้แสดงนั้นมาประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเรา ซึ่งการสอบธรรมศึกษา นอกจากนักเรียนนิสิตนักศึกษา จะสามารถที่จะนำพระธรรมมาประพฤติปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิตของตัวเองแล้ว เรายังสามารถที่จะเอาพระธรรมคำสั่งสอนเหล่านี้นั้นไปบอกกล่าวให้แก่บุคคลอื่น ได้รับรู้แล้วก็รับทราบเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้คนมีความทุกข์มาก คนมีความเครียดมาก ไม่มีทางออก ธรรมศึกษาจึงเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต ให้พวกเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ดำเนินชีวิตอย่างที่ดี ไม่ใช่ว่าดำเนินชีวิตไปในทางที่ไม่ถูก ไม่ควร ธรรมศึกษาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราสมควรที่จะศึกษา คือวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างมากที่ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามได้เปิดสนามสอบธรรมศึกษา เปิดโอกาสให้แก่คณาจารย์ ให้แก่นิสิตนักศึกษา ตลอดจนบุคลากรของสถาบันได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นมงคลฤกษ์ที่ดี ที่เราจะได้ศึกษาและก็เล่าเรียนธรรมศึกษาต่อไป
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระอาจารย์ครับอยากเรียนถามอีกสักเล็กน้อยว่าในรายวิชาที่สอบนั้นมีวิชาอะไรบ้างและก็เน้นหนักให้ในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างขอเมตตาครับ
ในรายวิชาที่พวกเราจะสอบนั้นจะมีทั้งหมดอยู่4วิชา คือวิชาแรกนั้นก็คือเป็นวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมนั้นก็คือการที่เราอธิบายธรรมะ การที่เราเรียงความธรรมะ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ธรรมะนั้นให้เข้ากับการดำเนินชีวิตประจำวัน วิชาที่2นั้นก็คือเรียนเกี่ยวกับวิชาพุทธประวัติ ก็คือเรื่องราวความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนวิชาที่3นั้นก็คือเป็นวิชาธรรมะ เป็นวิชาที่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อย่างเช่นว่าขันติความอดทนโสรจะเป็นต้น วิชาที่4นั้นก็คือเป็นวิชาเบญจศีลเบญจธรรม เรียนเกี่ยวกับ คือธรรมะเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆของพระพุทธศาสนา วิชากระทู้ธรรมก็คือเป็นวิชาเรียงความ เราสามารถที่จะเรียงความตามธรรมะตามหัวข้อธรรมะที่ทางสนามสอบให้มา ว่าอย่างเช่นว่าบาปหมายถึงอะไรความเป็นมาของบาปยังไง บาปถ้าหากว่าเราทำไปแล้วจะให้โทษแก่ตัวเองยังไงก็ให้เรียงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดียิ่งเรียนวิชาพุทธประวัติด้วย การที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนนั้น การที่เราไม่เข้าใจประวัติความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าศาสดาของเราก็ดี เราก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ พอเวลาเรารู้ประวัติของพระองค์แล้ว เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามธรรมะของพระองค์ที่พระองค์ได้ค้นพบ แล้วก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ หรือว่านำมาบูรณาการเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเรา การศึกษาเล่าเรียนก็ดี การทำงานก็ดี การประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดสำหรับพวกเราฮะ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างสูงนะครับ และวันนี้ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามก็ได้รับเมตตาจากประธานศูนย์พระสงฆ์นักเผยแผ่ธรรมผู้พัฒนาสังคม คือหลวงพ่อพระครูวิสุทธินพคุณได้เมตตามาตรวจเยี่ยมสนามสอบ โอกาสนี้ขอขอบคุณท่านประธานกรรมการ อำนวยการสอบวันนี้ท่านพระมหาปัญญา ปัญญาวัฒโน และทีมงานทุกรูปนะครับ กราบนมัสการในความเคารพครับ